What the fuck กูได้กระจกว่ะ
อะไร อ้าว
กูได้กระจกกูข้าโต๊ะข้ามกูได้กระจกกูก่อน
ก็ เอากระจกทำไงวะเนี่ย
โอเคครับคุณผู้ชมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่สู่รายการ victorycast กันนั่นเอง แล้ววันนี้นะครับเราก็กลับกันมากันอีกครั้งหนึ่งนะฮะสำหรับเกม Minecraft กันนั่นเอง แล้ววันนี้นะฮะรู้สึกว่าเกิดความยินดีมากๆเลยที่พ่องต่างเรานะฮะกลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับคุณผู้ชมตบมือ
เออโอ้โห
หลังจากที่ผมได้ขุดไอ้โกดนะฮะจากที่นอนให้มาอัดคลิปได้นะ
เจ้า
<laughs> มันเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะ successful สำหรับผมมากๆเลย
โอ้ว่ะ
<laughs> พูดถึงกับ
โอ้
น้ำลายไหลเลย
อะ ทำไมอ่ะ
กูพูดว่ากูขุดมึงออกมาจากที่นอนปุ๊บน้ำลายไหลเลย
อ๋อ ไม่นะ
โอเค
แตก
เดี๋ยวสำหรับภายในวันนี้นะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะฮะ
ครับผม
แล้วก็เกมเมอร์โกดเนี่ยไปทำการเล่นเอาชีวิตรอดภายในเกม
ครับ
Minecraft กันไว้โกดเอ้ย
เฮ้ย เราในเกมเว้ย
แต่ว่าแนะนำมันจะมีการ customize สักหน่อยหนึ่งนะครับผู้ชม
เอาว่ะ ครับผม
ก็คือเวลาเรา craft ของเนี่ยนะ
อื ม
ของมันจะทำการ random ไว้โกดอ๋อ
เอ้า
อย่างแรกเลยคือเราจะ
ไม่ชอบว่ะ
craft โต๊ะ craft ได้หรือเปล่าอันนี้เดี๋ยวเราต้องมาดูกันนะคุณผู้ชมนะ
อ่ะ เอาชิบหายแล้ว
<laughs> โอเค เพราะฉะนั้นนะครับไปเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าคุณผู้ชมสำหรับใครที่เพิ่งดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะฮะก็อย่าลืมกดติดตามกด
ปึ๊บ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 
subscribe พวกเรา2คนกันด้วยนะฮะเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนั่นเองนะครับคุณผู้ชม่นะโอเคเดี๋ยวนะ
ครับผม เย
<laughs> โกดมึ
อ้าวแรนดอม
งลอง craft ดูซิว่าโต๊ะ craft มันสามารถ craft ได้หรือเปล่าวะเพื่อน
ชิบหายตัวค้าไม่ได้นี่คือฮานะ
<laughs> เฮ้ย what the fuck กูได้กระจกว่ะ
อะไร อ้าว
กูได้กระจกกูข้าโต๊ะ craft กูได้กระจกกูก่อน
ก็ เอากระจกทำไงวะเนี่ย
ไอ้โก้แล้วมึงได้อะไรมึงได้อะไรคือไม่
ชิบหายละ ไอ้กระจกไง
ใช่เหรออ๋อแสดงว่ามันน่าจะทำการ
ใช่
fix ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วใช่ไหมโก้
โอ้โหแล้วกระจกเอาอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยแต่ว่าเราสามารถที่จะสามารถแก้ไขสิ่งเหล่านี้ได้นะครับชมมึงอย่าลืมดิโกดว่าตอนนี้น่ะเราอยู่ภายในวิลเลจไงอ๋อ
อ๋อ เออว่า
วิลเลจมันมีกล่อง craft อยู่แล้วไว้โกดเนย
อื มอย่างงี้นี่เองเว้ย
เอ้ยโอเค
โอ้โหแม่งลำบากชิบหายเลย
ในกล่องมีของ <laughs> ลำบากเชื่อ เออว่ะ
ลำบากชิบหายเลย
<laughs> อันนี้กูไม่เถียงเลยเพื่อน <laughs> มันดูแบบก็น่าจะsurvival เพิ่มเติมนะเฮ้ยลองดูอะไรที่มัน
เออ ถ้า
simple simple อย่างเช่นนี้ดีกว่าข้าวดีกว่าเราถ้าเกิดเรามาแปรรูปข้าวเนี่ยนะคือมันจะแบบกลายเป็นอะไรอันเนี้ยมันน่าสนใจมากเลยนะเออแต่ว่าอย่างแรกเลยนะคุณผู้ชมคือ
อืม <chuckles> เอาแล้ว
<laughs> เราจะ craft โต๊ะ craft ยังไงดีกว่าโหล มัน
ไปหานี่ไงไปหาหมู
เอ้ยโก้ ไอ้โก้
อะไรอะ
มึ
ว่า
งลองตัดข้าวสาลีออกมาเพื่อนลองตัดข้าวออกมานี่บอกข้าวบอกข้าวบอกข้าวไม่ใช่บอกข้าวสาลีคุณผู้ชมนี่ลองตัดมาหนึ่งบล็อกแล้วมึงลอง
ไหนไหน โอเคเจอละ เจอละ
craft ดิโก้มึงจะเจอกับสิ่งอะไรที่มันค่อนข้างจะ advance มาก
ได้ โอ้ โอ้ โอ
เราได้หมวก้เหล็กทั้งหมด9อันนะคุณผู้ชม
เออเก้าอันเลยเจ๋งวะล่ะ
โคตรเท่โคตรเท่แล้วเราสามารถทำอะไรได้อีกวะเนี่ยกูนึกไม่ออกแล้วว่าตอนนี้ถ้าเกิดคราฟอะไรที่
ชิบหายละ
เราสามารถคราฟอะไรได้แบบเบื้องต้นที่แบบว่าใช้แค่4ช่องได้บ้างวะโกบคิดก่อน
เออ ก็ส่วนมากก็จะมีอะไรวะโอ้โห
อะไรกัน <laughs> รู้สึกว่าเป็นคำตอบที่มันจะยากมากๆเลยนะฮะคุณผู้ชม
อืม ยากที่เย็นมากเลยตอนเนี้ยไม่รู้จะเดาเป็นอะไรบ้างอะ
แต่ว่าตอนนี้คือพวกเราสองคนต้องหาโต๊ะคราฟก่อนเพราะถ้าเกิดเราหาโต๊ะคราฟเนี่ยมันน่าจะสนุกมากกว่านี้แน่ๆเลยนะเกรมมะโกดเข้าใจไหม
งั้น
โอเค
งั้นขุดไม้ธรรมดาแล้วกัน
ขุดไม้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 มันก็เหมือนเดิมป่าวะมันก็ได้กระจกไงโกดอะโถ เดี๋ยวก่อนนะเออใช่ใช่เดี๋ยวก่อนนะอันนี้เดี๋ยวเราทำการโดเก็บของกันนะ
อ๋อเหรอ เฮ้ย
ไหนทำไมมันมีแต่กล่องเชนวะมันไม่มีอย่างอื่นนะ
ไอ้นี่ไม้ไม้เอาตีไม้ที่แปรรูปแล้วแปรออกมาเป็นนี่เว้ย
เป็นอะไร
คือทำแต่นี่นี่เอาดูเดี๋ยวนะวะเอาดูดู
ไหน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 
นี่ได้ดีวะ
ไหนไหน
ดู
ใช่เหรอ
<laughs> เออ
คืออะไรอ่ะคืออะไรคือเอาไม้ไปแปรรูปเหรอ
เออแปรรูปเอามาไม้แบบที่แปรรูปแบบมาคราฟแล้วเป็นไอเนี่ย
เอาไม้ที่แปรรูปอะไรวะเอาไม้ที่แปรรูป
เนี่ย นี่เอาไม้เนี้ยไอ้ไม้เนี้ยไม้ที่แปรรูปอันเนี้ย
อ๋อ เอาไม้แปรรูป4อันมาคราฟใช่ไหมอ๋อ
ทุบ ใช่แล้วเออไปทุบมา
ไอเวนกูบอกหาโต๊ะคราฟมึงหาอะไรไหมกูเนี่ย
เอาเหรอ
คือเราต้องการ
<laughs> ลองดูไง
โต๊ะคราฟมากคุณผู้ชมตอนนี้
อ๋อเหรอ
แต่ว่าเรายังไม่เจอโต๊ะคราฟเลยโกดเราลองมา
ก็ใช่ไง
เราลองมาโดที่ดู <laughs> เราโดดิลองดูดิว่าแถวนี้เนี่ย
ชิบหายแล้ว
เราต้องหาโต๊ะคราฟนะเพื่อนนะ
ชิบหายแล้วไม่เจอ
มันไม่มีโต๊ะคราฟเลยว่ะคุณผู้ชมงานหยาบเลย
โอ้ไม่
เอ้ยหรือว่าเอ๊ะ
อนาคินไม่
และ torch พวกนี้นี่เราสามารถ craft ได้หรือเปล่าคือปกติแล้ว torch มันก็ craft ไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่า
ใช่แล้ว
ดูดีไม่ดีคือแบบว่ามันสามารถจะ craft torch 4อันได้นะเว้ยคุณผู้ชมนะจริงอ่ะ
ไล่ไล่นี่ก่อน
เนี่ยใช้บล็อกไม้ที่แปรรูปแล้วดิโกดลองดูบล็อกไม้ที่แปรรูปแล้วเนี่ยมันเผื่อแบบสามารถทำอะไรได้นะคุณผู้ชมไหนดูซิเอ้ยนี่บล็อกไม้แปรรูป1อันมันสามารถเป็นบันไดได้เว้ยโกดอ๋อ
อ่าเดี๋ยว ใช้เป็น นี่ก่อน โอเค
เฮ้ยนี่โกด
อุ้ย ไอ้นี่
ไหน
สติ๊กทำอันนี้ได้เตียงได้
โอ้
<laughs>
ยก็เฮ้ยกดกูเจอสิ่งอะไรบางอย่างข้างบนนี้นี่มึงทุบนี่มึงทุบอันนี้คือไม้โอ๊กนะฮะที่ยังไม่ได้แปรรูปแต่ว่ามันโดนตัดไอ้น่ะโดนตัดใบไปเรียบร้อยแล้วกดลองดูดิว่าได้อะไรได้อะไร
โอ้ย ทุบเหรอ นี่ไม้เหรอ โอ๊ก อืม ไหน ออกมาดิ
ได้อะไรได้อะไร
กระจก
อ้าวได้กระจกมาเดิม <laughs> What the fuck
โถ่เอ้ย
What the fuck
เออจกวันนี้จกจกมา
เดี๋ยวกันนะเดี๋ยวกันนะแล้วเกิดข้าวสาลีล่ะคุณผู้ชมข้าวสาลีทำอะไรได้ปะ
จก
ข้าวสาลีอ่ะลองดูที่ข้าวสาลีทำอะไรนะนี่คือสรุปแล้วคือเราจะต้องมา
อ่ะลองดูสิ ลองลองดู แม่งเอ้ยอะไรก็ไม่รู้ตอนนี้
เอาชีวิตรอด มันไม่ได้อ่ะมันไม่ได้อะแล้วเราจะทำอะไรได้อะคือเราไม่มีโต๊ะคราฟอะคุณผู้ชมคือมันเป็นอะไรที่แบบว่าแย่มากๆเลย
ต้องเอาชีวิตลงแล้วเราละ เออ
อ๋อนี่
so sad จัด
โกด้านนี้มีอะไรนี่ด้านนี้มีหมู่บ้าน
เฮ้ย อ้าวเฮ้ยได้ไงไงไง ลุ้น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 
ลองลุ้นทางผู้ชมว่าบ้านสามหลังเนี้ยนะมันจะมีโต๊ะคราฟให้เราหรือเปล่านะฮะไอ้โค้ดมึงหาดิเอาสักหลังนึงมันต้องมีนะเว้ยเพื่อนมันต้องมีเลยนะกูอยากได้โต๊ะคราฟมากเลยเพื่อนไม่มีเลยว่ะเดี๋ยวกันนะเด้นบนมีปะไม่มีอ่ะคุณผู้ชมโอ้โห
สวัสดีครับ โอเคได้ สวัสดีสวัสดีสวัสดี สวัสดี โอ้โห
จบแล้วชีวิตผม
แตก
<laughs> ชีวิ
แตกครับจานโอ้โหอะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย
ตพวกเราสองคนนี่มันจบแล้วฮะคุณผู้ชม
โอ้โห ไม่มีอะไรเลยอะ
What the fuck
โอ้
เราแวกนี้เอ้ยโกดตรงนู้นมันมี pillager ว่ะเฮ้ยรู้สึกว่าตรงนั้นจะมี
อะฮะ อ้าว
pillager นะครับผู้ชม pillager ก็คือฝั่งร้ายนะฮะที่อยู่กับเจ้าตัว villager นั่นเองนะฮะเดี๋ยวเราจะลองไปผจญภัยดูนะโกนะว่าด้านนั้นน่ะโอ้โหเดี๋ยวโอ้โหหลุมเยอะว่ะไม่อยากขุดเหล็กมากเลยโกดเพื่อนแต่ว่า
โอเค ได้เลย ไม่มีอะไรเลย
<laughs> โต๊ะ craft เรายังไม่มีเลยอะนะ
ใช่แล้ว
นี่ฟักทองอะฟักทองทำอะไรได้ปะฟักทองอะฟักทองไหนลองดูฟักทองฟักทอง
ทอง
ไหนลองดูฟักทอง
ปับ
ฟักทองครับได้ปะฟักทองเอ้ยฟักทองครับได้นี
เฮ้ย่
มัน
มี
คืออะไรวะเนี่ย
เออ
มันคือรั้ว Nether เหรอวะเพื่อนหรือว่าอะไรวะ
เออน่าใช่มั้งรั้วอะไรอะมันคือรั้วอะไรอะ
มันคือรั้วอะไรเมื่อกี้ <laughs> พวกเราสองคนก็รีบวางกันเกินไปนะฮะคุณผู้ชมไหนดูซิ
คราฟอีกรอบดิ อืม
มันเป็น blackstone wall ว่ะแสดงว่ามันไม่ใช่
โดน
Nether นะโกนะ
ได้เลยแค่นี้เฉย
ใช่
ย้อมแมว
แล้วเราสามารถ craft อะไรดีกว่าเพื่อน ต้นกระบองเพชรอะต้นกระบองเพชรได้ปะต้นกระบองเพชรอะ
ตายได้เปล่าวะ รั้วอะไรวะ
ถ้าเกิดต้นกระบองเพชรแล้วอันนี้
ลองดู
stick นี่เราลองมาแล้วใช่ไหมว่า stick ได้อะไรอ้าวนึกว่า stick craft ได้ นึกว่า stick
คราฟไม่ได้ดิคราฟไม่ได้
แล้วก็ทรายอะทรายสี่บล็อกไงทรายสี่บล็อกสามารถ craft เป็นทรายแข็งได้นะฮะคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะฮะ
เออว่ะ เออว่ะกลายเป็นอะไรวะ
ลองดูโบะโอ้โหเป็นบันไดว่ะเพื่อนเป็นบันไดทรายแต่ตอนเนี้ยเมื่อไหร่วะเนี่ยเมื่อไหร่โต๊ะ
ปั๊บ โอ้โฮ
craft เมื่อไหร่โต๊ะ craft เราสองคนจะทำได้นะคุณผู้ชมนะ
เฮ้ย Random ไม่ออกมาหรอกวันเนี้ยไม่รู้จะเป็นอะไร
นั่นน่ะดิคือเราไม่มีโต๊ะ craft เราไม่สามารถทำอะไรได้เลยนะฮะคุณผู้ชมโคตร episode แป๊บเอ้ยเดี๋ยว
สวัสดีครับผมมาแล้ว ผมมาแล้วครับ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เออพี่พี่ครับพี่ผมขอโทษพี่ผมขอโทษ
เฮ้ย มันโจมตีมึงได้นะโกดนะมึงใจเย็น
พี่ขอโทษผมขอโทษพี่ขอโทษ
โอ้โหแม่งตามโคตรเร็วอะโกดโอ้โห
พี่ครับ
มันตามโคตรเร็วคุณผู้ชมเดี๋ยวก่อน
พี่ ขอโทษ
แล้วกันนะแล้วเกิดเป็นซูก้าล่ะซูก้าทำอะไรได้บ้างซูก้าเอ้ยเดี๋ยวนะซูก้าหนึ่งอันเป็นไอ้นี่ได้ไว้เพื่อนมันเป็นรั้วได้เป็นรั้วไม้สีขาวไอ้โกดเนี่ย
อะไรนะ มันอยู่นี่มันอยู่นี่อือ
ไหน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 เออสู้อ่ะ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 เอ้ยเดี๋ยวอ๋อนี่แน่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 
อือ อืออือเลย เออเออยิง เอายิงเว้ยยิงเว้ยเอาว่ะ
นี่แน่นี่แน่เอ้ยมันไม่ตีกู
เออยิง ใช่ดีแล้วดีแล้วรอแบบรอ
นี่แน่ นี่แน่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 โอ้โหเพิ่งอยากรู้การสู้การสู้เอ้ยเอาเอากดนี่เอ้ยเอาอะเอาอะอย่างน้อยพวกเราสองคนก็มีหมวกเหล็กนะฮะคุณผู้ชมเย
นี่เออรับ เออรับ นี่ไงนี่ไงเออ
้ ดูซิว่ามัน drop อะไรให้เราไหมเพื่อนรู้มันไม่ drop อะไรให้เราเลยวะ
ไม่มีอะไรเลย
<laughs> โคตรปู๊บเลยวะ
โอ้โฮ
โคตรกระปรู๊บเลย
อะไรครับเนี่ย
มันไม่มีอะไรเลยเหรอวะเนี่ย potato มา
เออ
เรามากิน potato ก่อนนะฮะคุณผู้ชมตอนนี้เราหิวมากๆเลยอากดกูรู้ว่ามึงอาจจะหิวเพื่อนมึงเอาคนไอ้นี่ไปละกันนะแอปเปิลไหนดูสิคุณผู้ชม
อับดุลเลยเนี่ย อืม อับดุลมากอันนี้อับดุลเลย
นั่นน่ะสิคุณผู้ชมรู้สึกอ๋อถ้าเกิดเป็นดอกไม้ดอกไม้ดูเหมือนกับว่าจะเป็นบันไดว่ะนี่เราลอง
ยังไง
craft ดินหรือยังฮะคุณผู้ชมดินเราคราฟยัง
เฮ้ยครับมีด้วยเหรอ
มาลองดูลองดูมันสามารถอาจจะทำอะไรได้หลายๆอย่างไหมลองดูลองดูสักสี่บล็อกสักสี่บล็อกสองสามนะฮะแล้วก็สี่
เจ๋ง เออไม่มีอะไรเลย
อ่ะไม่มีเลยละ <laughs> นึกว่าจะทำอะไรได้บ้างเอาโถเอ้ย
<chuckles> โถ่ เอ๊ย
นึกว่าจะทำอะไร
ไม่นะ
แล้วสรุปแล้วโต๊ะ craft นี่เราต้องทำยังไงเนี่ยคุณผู้ชมมันเป็นสิ่งที่น่า
ก็ไม่
พื้นฐานมากเลยนะฮะ
มีแววเลยครับไม่มีแววที่จะเกิดขึ้น
โอเคคุณผู้ชม
โอ้โฮ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะทำการใช้คำสั่งนะฮะเพื่อให้เราทำอะไรได้หลาย
ครับผม
ๆ อย่างนะฮะ
ลุยครับ
Minecraft เอา crafting table แล้วกันนะ
ครับผม
เข้าใจไหม crafting table คนละอันนะฮะคุณผู้ชมโบะ <laughs> ได้แล้ว ได้แล้ว
เย่
มาเอาอย่างแรกเลยดีกว่าโค้ชที่มันก็จะ simple มาก ๆ เลยนะเพื่อนนะโอ้
อ้าว เยเลย
โอ้ ลงไปซะสูงจ้ะเพื่อน
เออ
เดี๋ยวทุบดินลงไปช่วยเดี๋ยวทุบดินลงไปช่วยลงไปลงไปลงไปนี่เอาดินไปดินไปดินไปโอ้โหนี่มึงรวยไม้เหลือเกินวะเพื่อน
โอ้
เอาอย่างแรกเลยนะคุณผู้ชมที่เราอยากได้มากสุดก็คือ
โอ้
การที่เราจะทำการ craft ข้าวสาลีนั่นเองนะฮะคุณผู้ชมดูซิ
อาต่อไปครับผม
โอ้โห กูได้
ก็คือ
ครึ่ง Nether
เออเพื่อ
คาดหวังตั้งนานได้ครึ่ง
อะไรครับเนี่ย
Nether คุณผู้ชม oh my god รู้สึกว่าอันนี้เป็นฟางข้าวโอ้ฟางข้าวก็ได้เหมือนเดิมนะฮะ
อะไรครับเนี่ย
แล้วจะทำอะไรเพิ่มเติมได้อีกไหมเนี่ยโหล
นั่นน่ะสิทำอะไรได้บ้างวะตอนนี้
oh my god เราทำอะไรได้บ้างเนี่ย
เล่นอะไรไม่ได้เลยคือเล่นอะไรไม่ได้
โอ้ คือเราไม่รู้ว่าเราจะไปทางไหนต่อคุณผู้ชมอุปกรณ์เราก็ไม่มีนะฮะ หินเหินก็ไม่มีว่ะ
โอ้
หรือว่า
เรียบร้อยเกมนี้จบแค่นี้ครับไม่มีเลย <chuckles>
<laughs> เฮ้ยมันทำอะไรได้อีกวะขนมปังอะ
อะไรวะเนี่ยเกาหัวเลย
ขนมปังครับได้ไหมเอาขนมปังครับไม่ได้อ่ะ
อา
map ครับไม่ได้เอาอะไรทำอะไรได้บ้างวะเนี่ยแม่งทำอะไรไม่ได้เลยวะเพื่อนตอนนี้เรารู้สึกว่า
โอเคไม่ได้
อารมณ์เหมือนกับว่าพวกเราสองคนกำลังเคว้งคว้างอยู่ในเงามืดมากๆเลยนะฮะคุณผู้ชม
ครับ เกมอะไรครับเนี่ยเล่นเกมอะไรครับเนี่ย้
โอ นั่นน่ะสิถ้าเกิดเนื้อหมูแล้วเพื่อนถ้าเกิดเนื้อหมูมันสามารถทำอะไรได้บ้างไหม เนื้อหมูหรือว่า
เออ ทำได้ด้วยเหรอวะนอกจากเผา
ไม่ เอ้ยเนี่ยดอกไม้เมื่อกี้เราลองดอกไม้สีแดงไปแล้วนะฮะเราลองดอกไม้นี้ดูนะฮะดอกไม้สีม่วงก็เป็นบันไดไม่ได้เป็นบันไดเป็นรั้วเพื่อน
อืม อาลองดิ
แล้วถ้าเกิด
โอ้โฮ
seed อะ seed ครับได้ปะ seed ครับไม่ได้มั้งรู้สึกโอเคครับไม่ได้นะฮะ
ทำไมมันบางอย่างมัน craft ไม่ได้วะไม่เข้าใจ
ทำไมมัน hardcore จังวะผมคิดถูกหรือเปล่าเนี่ยคุณผู้ชมที่เราเอาคอนเทนต์นี้มาเล่น <laughs> มันทำอะไรไม่ได้เลยอะโอ้
นั่นน่ะสินะ
so sad ว่ะ
โอ้โฮหมวก
ไม้เราทำไปแล้ว
เยอะจัด
แกะล่ะถ้าเกิดแกะถ้าเกิดเราทำการฆ่าแกะเราจะได้บล็อกขนแกะมาแล้วบล็อกขนแกะนี้เราสามารถ
เออ
craft อะไรได้ไหม
เฮ้ย
เพื่อ
เดี๋ยวนะเตียงเราต้องเอาไม้จากนู้นไปเอาไม้จากอันเนี้ยอะไรนะ
อ่ะฮะ เดี๋ยวกันนะนี่นะนี่นะ
จากไอ้พวกเนี้ยแปจากพวกบ้านลองดู
นี่นะ ไม้จากบล็อกบ้านใช่ไหมที่แปลงมาเป็นเตียงนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวกันนะ
เออ มาแล้ว
นี่แน่นี่แน่โอเค
ลองดูซิถ้าเตียงมันจะเป็นอะไร
ถ้าเกิดเตียงถ้าเกิดเตียงนะคุณผู้ชมอันนี้เราได้บล็อกขนแกะแล้วนะครับคุณผู้ชม
<chuckles> เออ อาเดี๋ยวขุดให้เดี๋ยวขุดให้ขุดนี่ให้ขุดไม้นี่ให้
บล็อกขนแกะไม่มีนะฮะเนื้อไม่มีคือตอนนี้เหมือนกับว่าเรา drop อะไรได้หลายๆอย่างนะคุณผู้ชมเราต้องมาลองดูว่า
ใช่แล้ว
เรา craft อะไรได้บ้าง <laughs> ก็เสียเวลาเลยอ่ะไหนดูซิคุณผู้ชมว่า
โอ้โฮคือแบบคือหนักมากเลยอะ
ใช่ใช่ไหนดูซิโค้ดมึงลอง craft ดูดิว่ามึงสามารถทำอะไรบ้างเพื่อนไหนลองดูดิลองดูดิอันนี้คือไม้ที่แปรรูปนะฮะคุณผู้ชมลองดูลองดูลองดูลอง
ใช่
craft ดูดิว่าไม้ที่แปรรูปเนี่ยเราสามารถ craft อะไรกันได้บ้างนะฮะแต่เมื่อกี้เหมือนเราเคยลองมาแล้วไม่ใช่เหรอวะใช่ไหม
ก็มี ก็มีเตียงกับไอ้บันไดทรายมั้งเออ
เหรอโอเคนึกว่ามันจะสามารถทำการ
อะไรแล้ว
craft แบบซ่อนแบบอีกทีนึงอะไรประมาณนี้ได้นะฮะก็คือเหมือนว่าถ้าเกิดเรา craft อันนี้ไปปุ๊บเราอันนั้น
อืม
craft ไปอีกทีนึงอะไรประมาณนี้แต่ที่ไหนได้
โอ้
แม่งไม่มีอะไรเลย <laughs> แม่ง
ไม่เลยไม่เลย
โล่งโจ้งมากอะคุณผู้ชม
อืมลองจ้องเลยทีเดียวนะฮะ
โอเคดูเหมือนกับว่าวันนี้นะฮะคุณผู้ชมคอนเทนต์นี้ค่อนข้างจะไม่ค่อยประสบความสำเร็จสักเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าถ้าเกิดเราจับทางถูกเนี่ยเราก็ได้สามารถทำการคราฟในส่วนอุปกรณ์ต่างๆได้นะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะผมก็ชอบความมั่วซั่วของพวกเราสองคนนะฮะพร้อมกับอาการที่ไอ้โก๊กกำลังเพิ่งตื่นนะฮะก็อย่าลืมไลค์นะครับแล้วก็อย่าลืมแชร์นะฮะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe พวกเราสองคนกันด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่กันด้วยนั่นเองก็วันนี้นะฮะพวกเราสองคนก็ต้องขอลาไปก่อนละกันโอกาสหน้าเจอใหม่กับผมสวัสดีครับ
เออ นี่ ครับผม ใช่ <laughs> ครับผม ใช่ สวัสดีครับ